มาครับ ใส่หัวเทียมไปก่อนครับ เลือดปัดตองออกครับวันนี้ นี่ครับใส่เลือดลงไปเลย อ่าปัดครับ อ่านี่ครับ ใส่ตัวออกลงไปเลยครับ อ่านี่ครับ ใส่น้ำมันน้อยครับ ใส่รสดีครับ ใส่น้ำตาลครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ อ่าใส่แต่กับปัดกับปัดไอ้ข้าวกัน นี่ครับใส่กวาเกี๊ยวไปกินกันครับ ใส่แกงหวานไปกินครับ นี่ครับ ใส่พริกไทยมาน้อยๆครับ หอมๆอ่าใส่แต่ใส่ตะนอมกับขึ้นใจครับ ปัดปัดไอ้ข้าวกันนะดีครับ เสร็จเลยครับลอมตักได้ตัวเลยครับ อ่านี่ครับ ใส่จานปลอมเสิร์ฟเลยครับ ผัดเลือดกับตัวหอกครับ ทำง่ายๆครับเมนูนี้